นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัตตสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัตตสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัตตสมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพ แห่งพระสัมมาสัมพุทธธพุทธโกลมัฏฐาโมกัมม,ม,ม,มจุติสัมพุทธทพุทธโกลมัฏฐาโมกัมม,ม,ม,มจุติสัมพุทธพุทธโกลมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทธ佛กรรมใดๆก็ขออโหสิกรรม ให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธพุทโธกรรมัถาโมกรรมะจุติสัมพุทโธพุทโธกรรมัถาโมกรรมะจุติสัมพุทโธพุทโธกรรมัถาโมกรรมะจุติสัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธธพุทโธกรมมัฏฐโมกรมมะจุติสัมพุทโธพุทโธกรมมัฏฐโมกรมมะจุติสัมพุทธโธพุทโธกรมมัฏฐโมกรมมะจุติ สัมพุทธโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธโธพุทธโธกรรมมัทธโมกรรมะจุติสัมพุทธโธพุทธโธกรรมมัทธโมกรรมะจุติสัมพุทธโธ พุทโธกรรมัฏฐโมกรรมะจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธพุทโธกรรมัฏฐโมกรรมะจุติสัมพุทโธพุทโธกรรมัฏฐโมกรรมะจุติ สัมพุทโธพุทโธกรรมัตถาโมกรรมะจุติสัมพุทธโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันด้วยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทธโธพุทโธกรรมัตถาโมกรรมะจุติสัมพุทธโธ พุทโธกรรม,มัตถาโมกรรม,มะจุติสัมพุทโธพุทโธกรรม,มัตถาโมกรรม,มะจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขออโหสิกรรมให้กันและกันโดยอนุภาพแห่งพระสัมมาสัมพุทโธ